ดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคนจ้ามาอีกแล้วนี่ วันนี้มา จะมาทำยำหนังหมูนะคะ ตอนนี้เราก็มาลวกหนังหมูก่อนนะเจ้าค่ะ นี่เห็นไหม กำลังโอ้ my god นี่ กำลังลวกหนังหมูก่อนนะคะ เดือดบุกบุกบักบักไป เราก็ไปเตรียมเครื่องรอกันเลย แล้วนี่ก็เครื่องที่เราเตรียมนะคะ ก็จะมีผัก ขึ้นช่ายมีพริกมีหอมใหญ่นะคะ เราก็จะใส่หมูสับด้วยนะคะ แต่หมูสับเราต้องเอาไป ทำให้มันสุกนะคะ แล้วก็จะใส่ลูกชิ้นลวกด้วยนะคะ นี่เราก็ลวกลูกชิ้นเห็นไหม ลูกชิ้นอจอเอเจ ใส่ลูกชิ้นด้วยนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มลอยตัวมาแล้วนะจ๊ะใส่ลูกชิ้นด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วก็มาตำพริกพริกพริกนะคะ นี่เห็นไหม ใส่พริกอจอเอเจนะคะ ตามสไตล์เรานะคะเนาะชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะ ต้อง ตำพริกอยู่แล้วเราก็มาทำหมูสับกันเลยนะคะ เนี่ยก็ตั้งกระทะร้อนๆนะคะ เอาหมูลงมาคั่วเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องเลยนะคะเนาะเพราะว่าเราจะทำยำใช่ไหม เราจะปรุงเครื่องเลย ปุ๊บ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  ใส่รสดีลงไปจุ๊บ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  ใส่เครื่องไปแล้วนะคะเนาะ รสดีน้ำตาลนะคะ ผงนัวอะไรก็ว่าไปนะคะ ที่เราจะใส่เราก็ใส่ลงไปคั่วนะคะในน้ำหมูเลยเนาะค่ะมันจะได้รสชาตินะ เราจะไปทำยำกันนะคะ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะให้น้ำมันแห้งหน่อยๆนะคะ เจาะแอะแจ๊ะ <laughs> โอ้ยวันๆเจาะอึจืออาจะ ทำไปทำไป ยำหนังหมู แล้วนี่นะคะ หมูสับของเราเสร็จแล้วนะคะ อุ้ย เราก็มาใส่นะคะ ใส่พริกเข้าไปแล้วนะคะ ใส่หมูสับ ใส่ที่เราลวกทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ ใส่หอมใหญ่ ค่ะเนาะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป คน คน คนแบบว่าหม้อมันก็หมุนไปด้วยเนาะ <laughs> หมุนอย่างเดียวเด้อ แกจะเที่ยวหล่นลงตุบละหม้อเอ้ย ก็จะบ่ได้ชิมเลย เห็นไหม แต่ลวกผิดสูตรไปหน่อยนะคะ ลวกหนังหมูซะเละเลยนะคะเนาะ ความเป็นจริงเขาทำสุกมาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่นะจ๊ะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือมะนาวนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ มะนาวด้วยนะจ๊ะเนาะ ใส่มะนาวก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ เห็นไหม ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยๆ จึ๊บๆๆ เดี๋ยวมันเค็ม และแล้วก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่คือยำหนังหมูลูกชิ้นหมูสับนะจ๊ะ เป็นไง เป็นไง โอเคไหม หน้าตา แต่วันนี้ผิดสูตรนิดหน่อยคือลวกหนังหมูนานไปนะจ๊ะ เดี๋ยววันหลังมาแก้ตัวใหม่เนาะ มันก็เลยเหี่ยว <laughs> หิว ทำอะไรก็ผิดสูตรตลอด ชีวิต รอบหน้า รอบหน้าสวยกว่านี้แน่นอนนะจ๊ะ นี่เห็นไหม แต่ว่าอร่อยนะ เออ บ๊ายบายนะจ๊ะ ทุกคน